Are you tired of constantly chasing? เหนื่อยกับการวิ่งไล่ตามอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า ทั้งเงินทอง ความรัก หรือกระทั่งคำชม ถ้าเหนื่อยแล้วลองใช้หลักธรรมง่ายๆนี้ Let go and let be ปล่อยวางและปล่อยให้เป็นไป Let go หมายถึง detachment ไม่ยึดติด เราต้องปล่อยวาง the past อดีต และ expectation ความคาดหวัง ส่วน let be คือการยอมรับ acceptance ยอมรับว่าโลกนี้มันเป็นไปตามกฎ impermanence อนิจจัง ความไม่เที่ยง จำไว้นะ The moment you let go, you are free. นาทีที่เราปล่อยวาง นาทีนั้นคืออิสระที่แท้จริง ลองฝึกใช้ชีวิตแบบนี้ดูนะ Stop chasing, start living. หยุดไล่ตาม เริ่มใช้ชีวิต ถ้าคลิปนี้โดนใจ คอมเมนต์ สาธุ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ